เบิ่งหน่วยบักนาว อันนี้ยังน้อยนะจิ นี่แป้นพิจิตรเด้อจ้ะ เต็มต้นจ้ะ หน่วยเขาเนี่ยเต็มต้น ออกลูกเป็นพวงจ้ะ พันธุ์นี้ นี่แป้นพิจิตรธรรมดากับแป้นพิจิตรที่เป็นพวงนะจ๊ะ นี่แป้นพิจิตรธรรมดาจ้ะ แป้นพิจิตรธรรมดานี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่คักอีหลีจ้ะ เบิ่งลูกเขาจ้ะ ลูกบ่แม่นน้อยแล้วจ้ะ ลูกใหญ่คักอีหลี ลูกงามพร้อม บ่ค่อยมีตำหนิเด้อจ้ะ ขายนำหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ ขายถูกๆ นำหมู่บ้าน บ่ได้ขายแพงขายหยัง แต่ว่าผลผลิตเฮาหลายเนาะจ้ะเนาะ ผลผลิตมันหลาย มันบ่สามารถระบายออกได้ นี่จ้ะ เป็นสวน เป็นสวนบักนาวเลยจ้ะ เฮาบ่สามารถระบายออกได้เนาะ มันหลายคักอีหลี ผู้ใดต้องการบักนาวก็แนะนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ติดต่อบีบีมาแหน่ ผู้ใดเฮ็ดอาชีพขายบักนาวอยู่จ้ะ พ่อค้าคนกลางกะติดต่อมาเด้อจ้ะ น้องชายเป็นคนดูแลสวนให้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่า ที่เฮาปลูก เฮาปลูกแบบม่วนๆ จั่งซี้นะจ้ะ บ่ได้ปลูกแบบว่าขายเบ้อเวิ้ง แต่ว่ากับผลผลิตมันหลายจ้ะ มันก็เลยระบายบ่ทัน งาม เสียดาย อันนี้เป็นไร่เมล็ดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ไร่เมล็ด ลูกเพิ่นน่ะงามจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ แล้วก็หลายพร้อมจ้ะ เบิ่งจ้ะ มีแต่ลูกงามๆ กำบ่หุ้มนะจ้ะ ไร่เมล็ดบางลูก ลูกใหญ่ ใหญ่คักอีหลีจ้ะ อันนี้แป้นพิจิตรธรรมดาจ้ะ เป็นไร่เมล็ด นี่ก็เป็นส่วนของไร่เมล็ด ไร่เมล็ดลูกใหญ่อีหลีจ้า ลูกใหญ่ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ซอยแล้วจ้า ผู้ใดต้องการก็สั่งบักนาวนี่เด้อจ้า ไร่เมล็ดก็หลายจ้า ขายบ่แพงจ้า คอยระบายออกเนี่ยจ้ะ เบิ่งจ้ะ สวนบักนาวเฮาพุ้นนะ มีแต่บักนาวจ้ะ เบิ่งไร่เมล็ด ไร่เมล็ดก็งามอีหลีจ้ะ โอ้ งาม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  งามจนว่า โอ้ ไร่เมล็ดงามอีหลีจ้ะ โอ้ ผู้ใดจ้ะ พี่น้อง เบิ่งสวนบักนาวไร่เมล็ด ไร่เมล็ดนี่เพิ่นออกลูกใหญ่อีหลีจ้ะ ลูกใหญ่เวอร์วัง พี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วจ้ะ แต่คนรักสวนบักฝาบส่วนมากเขาเจ้าสั่งไร่เมล็ด นี่จ้ะ สวนบักนาวเฮา ใครสนใจก็ติดต่อกลับมาเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทร เบอร์ไลน์ไว้ข้างล่างนะจ้ะ ติดต่อมาทางช่องหรือว่าติดต่อมาเมสเซนเจอร์ของบีบีก็ได้จ้ะ บักนาวหลายจ้ะ แป้นพิจิตร แป้นผู้งามๆ อีหลี ก็ลูกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ สีอ่อน สีอ่อนอีหลี ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากผู้สนใจบักนาวแหน่ เฮามีกิ่งพันธุ์ขายนำเด้อจ้า กิ่งพันธุ์ไร้เมล็ด กิ่งพันธุ์แป้นพิจิตร กิ่งพันธุ์แป้นพวน แม่ลูกดก บักนาวเฮาหลายจ้ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า บีบีพาม่วนแชนแนลจ้า กับอีกช่องหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ผบ.ทบ.โนนตลาดเนาะจ้าเนาะ ผู้บ่าวไทบ้านโนนตลาด ซอยเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้แหน่เด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บีบีแหน่ กับบ่าวดิดแหน่ บ่าวดิดตอนนี้ก็ตัดหญ้าข้าวอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวอยู่จ้ะ ข้าวพอเกี่ยวแล้ว ซุมพอเกี่ยวแล้วก็มี ผู้ใดอยากกินข้าวใหม่ก็แอดไลน์เข้ามาเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวใหม่หอมๆ เด้อจ้ะ ข้าวอีขาว เบิ่งจ้ะ ความงามเพิ่น งามงามพี่น้อง เอาตะวางนะจ้ะนะ นาว เก็บเป็นตัวอย่าง นี่จะลูกใหญ่ๆ จ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้า บีบีมาฮอดบ้านแล้ว สิมารีวิวให้เบิ่งว่าบักนาวที่สวนมันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือบักนาวแป้นพิจิตร แป้นพิจิตรกับเม็ดบ่ได้หลายเด้อจ้ะ น้ำหลายหลายจ้ะ น้ำเต็ม นี่คือไร่เมล็ดจ้ะ นาวไร่เมล็ด หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่กว่าแป้นพิจิตรจ้ะ ใหญ่กว่าแป้นพิจิตรสองเท่าพุ้นละ น้ำหลายจ้ะ ส่วนมากคนรักสุขภาพเขาเจ้าจะกินไร่เมล็ดกันเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าว่ามันแซ่บ ส่วนที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอาหาร เอาไปเฮ็ดอาหารก็สิเป็นแป้นพิจิตร แป้นพิจิตรกับ แป้นพวง แป้นแม่ลูกดกนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าน้ำมันหอม บักนาวล้นจ้ะ บักนาวขายบ่ออก ล้น ขายบ่ทัน บักนาวสุกเหลืองเต็มสวนจ้ะ อยากขายจ้ะ อยากขาย บักนาวเหลืองเต็มสวนจ้ะ เก็บมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆ อันนี้หน่อย เก็บมาถุงเดียว เก็บมาเบิ่งให้เป็นตัวอย่าง มันระบายบ่ทันเนาะจ้ะ ขายบ่หมด อยู่ต้นนี่สุกเหลืองเต็มเลยจ้ะ ซอยสั่งกันได้เด้อจ้ะเด้อ บักนาวก็ขายบ่แพงดอก 100 ก็ได้ 3 โล 4 โลพู้นแหล้ว ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้า บักนาวหน่วยใหญ่ๆ จ้ะ คัดมันจะหน่วยใหญ่ บักนาวสุก บ่มีบักนาวน้อยแล้วจ้ะ บักนาวสุกแล้ว มีทุกไซส์จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า ขอบคุณที่ติดตาม ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บีบีแหน่เด้อจ้า บีบีกับ ผบ.ทบ. บ้านโนนตลาด บ่าวดิด ก็สิทำคลิปดีๆ ให้ผู้ชมได้รับชมกันเด้อจ้า ขอบคุณจ้า มื้อนี้มาเว้าเรื่องบักนาวล้นตลาดจ้ะ <laughs> บักนาวขายบ่ออกจ้ะ ค้างอยู่หลายหลาย จ้า หวัดดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า